เรามาเริ่มกันที่คำถามกันเลยดีกว่านะ นักวิจัยกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาสนับสนุนหรือว่าหักล้าง นักวิจัยกลุ่มที่ สอง เกี่ยวกับการใช้สมาร์ทโฟน และโอกาสในการเกิดเซลล์มะเร็ง โอเค เราไปอ่านข้อมูลที่เขาให้กันมาเลยดีกว่า โดยพี่จะเริ่มอ่านจากตรงนี้ นี่ อันนี้คือกลุ่มนักวิจัยกลุ่มที่ หนึ่ง นะ อันนี้คือกลุ่มที่ สอง ส่วนอื่นไม่เกี่ยวก็ข้างบนเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวก็เลยไม่อ่าน มาเริ่มกันเลย Conclude a population based studies tracking smartphone use and cancer rate over ten years กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเขาได้ทำการศึกษาประชากรโดยการติดตามการใช้สมาร์ทโฟน และอัตราการเกิดของโรคมะเร็งเป็นเวลา สิบ ปีด้วยกัน Their results show no significant correlation between smartphone use and an increased risk of brain cancer. ซึ่งผลที่แสดงออกมาก็คือมันไม่มีความสัมพันธ์กันเลย ระหว่างการใช้สมาร์ทโฟนและความเสี่ยงในการเพิ่มขึ้นของมะเร็งในสมอง โอเค อันนี้คือของนักวิจัยกลุ่มแรกนะคะ มาที่นักวิจัยกลุ่มที่ สอง กัน เขาบอกมาว่า focus on laboratory studies where cells were exposed to radio wave similar to those emitted by smartphone. Their findings suggested that prolonged exposure to radio wave could potentially alter cellular process, increasing the likelihood of cancer cell development. ซึ่งนักวิจัยกลุ่มที่ สอง นะ เขามุ่งเน้นไปที่การศึกษาว่าเซลล์ที่ได้รับคลื่นวิทยุที่คล้ายกับการปล่อยจากสมาร์ทโฟนเนี่ย ซึ่งผลงานวิจัยชี้ให้เห็นว่า การสัมผัสเครื่องวิทยุเป็นเวลานาน อาจเพิ่มโอกาสในการเกิดเซลล์มะเร็งได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็ค choice กันเลย ข้อ A N เขาบอกมาว่า group one not contradict กลุ่ม สอง ก็คือไม่ขัดแย้งกับกลุ่ม สอง นั่นเอง เนื่องจากทั้งสองศึกษาในแง่มุมที่ต่างกัน ซึ่งข้อนี้เป็นไปได้นะ เพราะว่ากลุ่มแรกเนี่ยเขาศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบจากการใช้สมาร์ทโฟน ในประชากร ซึ่งกลุ่มที่ สอง เขาศึกษาจากการสัมผัสคลื่นวิทยุในระดับเซลล์ ข้อ B เขาบอกว่ากลุ่ม หนึ่ง เนี่ยหักล้างกลุ่มที่ สอง นะ โดยที่กลุ่มที่ หนึ่ง เขาระบุว่าคลื่นวิทยุจากสมาร์ทโฟนไม่ส่งผลต่อ ดี เอ็น เอ ของเซลล์ จากที่เราอ่านมา กลุ่มที่ หนึ่ง เขาได้พูดถึงคลื่นวิทยุบ้างไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ มาดูข้อ C กันต่อ กลุ่มหนึ่ง สนับสนุนกลุ่มสอง นะ เพราะทั้งสองระบุว่า เป็นไปได้ว่าคลื่นมีส่วนทำให้เกิดเซลล์มะเร็งได้นะฮะคำนี้มาอีกแล้วฟึบมีแต่ในกลุ่มที่ สอง ไม่ได้มีในกลุ่มที่ หนึ่ง แต่เขาบอกว่าทั้ง สอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลย สุดท้ายเช็คข้อ D กลุ่มที่ หนึ่งหักล้างกลุ่มที่ สอง นะ โดยเขาระบุว่าแม้คลื่นวิทยุอาจไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งโดยตรง แต่ว่าคลื่นอาจเร่งการเติบโตของเซลล์มะเร็งที่มีอยู่ได้ จากที่เราอ่านมาเนี่ยมีกลุ่มไหนบอกไหมว่า อาจจะไปเร่งการเติบโตของเซลล์ที่มีอยู่ได้ ไม่มีคำนี้เลยนะฮะ ข้อ D ก็ไม่ใช่ เราจึงตอบข้อ A ไปได้เลย โอเคนะ ค่อยๆวิเคราะห์ไปเกิดว่าน้องๆทำข้อสอบแล้วเจอโจทย์ที่ถามว่า กลุ่มหนึ่งเนี่ย support หรือหักล้างกลุ่ม สอง ก็สามารถตอบไปได้เลยว่ากลุ่ม หนึ่ง not contradict กลุ่ม สอง เพราะว่าทั้งสองศึกษาในแง่มุมที่ต่างกัน นี่พี่ไฮไลท์ไว้เลย contradict แปลว่า ขัดแย้งนะ ฟึบอันนี้ก็คือมุมมอง different ต่างกัน ปุ๊บ โอเคนะ ถ้าเกิดว่าเจอกลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง ปุ๊บ ตอบแบบนี้ได้เลย เราไปกันที่ข้อถัด